บอกเลยว่าได้รถปีใหม่ๆ แต่งครบๆออปชั่นเต็มๆนะครับผมสภาพสวยๆแบบนี้นะครับในราคาเพียง สวัสดีครับคุณลูกค้าครับพบกับเราบริษัทเพชรคาร์เซ็นเตอร์โชว์รูมรถยนต์มือสองคุณภาพดีราคาโดนใจ พบกับผมปีใหม่อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้จัดไปตามคำเรียกร้อง คนหามาเหลือเกินบอกว่าเฮ้ยอยากได้รถกระบะบ้าง รีวิวรถกระบะบ้างจัดไปเลยนะครับ วันนี้นะใครที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งาน ห้ามพลาดเลยนะครับ วันนี้จัดไปเต็มๆนะครับ รถกระบะปีใหม่ๆ แต่งสวยๆนะ ราคาบอกเลยว่าคุณรีบจับรีบจองเลย เพราะว่าวันนี้เราเปิดราคาสุดแสนจะถูกมากนะครับผม ด้านหลังผมนะครับคือเจ้า Toyota Hilux Revo 2.4J Smart Cab ปี 2015 สุดหล่อคันนี้เลยครับ และนี่คือเจ้า Toyota Hilux Revo 2.4J Smart Cab นะครับบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยสวยมากนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นที่ด้านหน้าเลย คันนี้นะครับผมเป็นตัว Revo นะครับกระจังหน้าจะเป็นแบบ 3 ชั้นแล้วนะครับผมคันนี้เป็นสีขาวเดิมจากโรงงานเลยนะครับรถสีสวยมากเงาฉ่ำๆเลยนะครับ สีขาวเลยคันนี้นะ มาพร้อมกับไฟหน้าดวงใหญ่นะผมคันนี้นะ ไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับผมขนาดใหญ่มากนะผมมาพร้อมกับโลโก้ Hilux นะผมคันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานสวยมากๆนะครับผมมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับผมไฟตัดหมอกนะก็ช่วยเราเวลาเราเดินทางไปที่มันมีหมอกเยอะๆนะผมคันนี้ก็ติดตั้งมาให้แล้วนะครับทำให้เราเดินทางขับขี่ได้อย่างสบายมากขึ้นนะครับผมกระจังหน้าอย่างที่บอกว่าคันนี้เป็นกระจังหน้าแบบ2ชั้นนะครับผมนะกระจังหน้าใหญ่ๆเลยนะครับผมสวยๆเลยนะครับผมคันนี้นะด้านหน้าก็ดูบึกบึนนะครับผมสไตล์ของ Toyota เขาแหละนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อนะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับด้านข้างนะอย่างที่บอกว่าออกรถที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์เนี่ยถ้าคุณไม่ได้ล้อแม็กเนี่ยแสดงว่าคุณมาไม่ถึง คันนี้จัดไปเลยนะครับแม็กใหม่ยางใหม่ใช้ไปยาวๆเลยนะครับผมแม็กตัวนี้นะครับเป็นแม็กลายเวลนะครับผมสีดำนะครับผมกึ่งเงานะครับผมคันนี้นะมาพร้อมขนาดยางนะครับ245 45นะผม R18 นะครับบอกเลยว่าโอ้โห ยางปี 2020 แม็กใหม่มือหนึ่งเราเปลี่ยนให้พร้อมเลยนะบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะครับผมมิติตัวรถด้านข้างนะครับก็อย่างที่บอกว่าคันนี้เป็น Smart Cab นะครับคุณสามารถนำรถคันนี้ไปประกอบธุรกิจได้เลยนะคุณจะเอาไปขนคนนะขนของนะบอกเลยว่าใช้งานได้หลากหลายรูปแบบนะผมเดี๋ยวเราดูด้านข้างกันต่อนะครับ คันนี้นะเป็นเบ้ามือจับแบบโครเมียมนะครับผมนี่ติดตั้งมาแล้วนะฟิล์มกรองแสงนะฟิล์มดำนะครับแบบ 40-60% นะครับผมตัวนี้เป็นตัว Smart Cab นะครับเป็น cab เปิดได้นะครับ นี่พอเปิดออกมาแล้วเป็นไง นี่ครับกว้างขวางมากนะผมกว้างขวางสามารถเข้าออกได้อย่างสบายนะครับผม ห้องผู้โดยสารฝั่ง cab นะครับผมบอกเลยว่านั่งได้หลายคนนะเบาะ cab ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับเบาะ cab ยังใหม่ๆอยู่เลย ยังไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับผมบอกเลยว่าโอ้โหคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะครับผม สวยๆแบบนี้นะครับผมมีที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์เท่านั้นนะครับผมรถพร้อมใช้งานแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเราดูด้านท้ายแล้วกันต่อนะครับสำหรับด้านท้ายกระบะนะบอกเลยว่าโอ้โหใหม่มากนะครับผมเริ่มจากนะครับผมกระบะ liner นะครับผมตัวนี้นะครับเราเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยนะครับผมกระบะ liner ใหม่ๆนะครับผมพร้อมใช้งานเลยนะครับผมคันนี้นะนี่ด้านท้ายก็สวยงามนะครับตัวรีโวเนี่ยเป็นไฟท้ายดวงใหญ่นะครับผมแบบ LED นะครับผมตัวนี้นะมาพร้อมกับไฟถอยนะครับผมแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่3นะครับผมขนาดใหญ่เลยนะที่สำคัญคือเบ้ามือจับด้านท้ายรถนี่บอกเลยว่าขนาดใหญ่มากนะครับผมเปิดได้อย่างง่ายดายนะครับผมนี่ฮะ กระบะ liner ใหม่เลยนะบอกเลยว่าโอ้โหพร้อมใช้งานมากนะครับผมใครที่หารถรุ่นนี้อยู่คุณดูคันนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมออปชันภายในรถกันบ้างว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างครับสำหรับพนักงานผู้โดยสารนะครับบอกเลยว่าโอ้โห ออปชันเนี่ยหรูหรามากๆนะครับผมแล้วก็ภายในเนี่ยสะอาดเอี่ยมมากนะครับผมตัวนี้นะเป็นเบาะผ้านะครับผมเบาะผ้านะใหม่มากนะผมฟองน้ำนี่ยังแน่นๆอยู่เลยนะครับผมภายในมันใหม่มากนะผมตัวนี้นะมีพรมดักฝุ่นให้นะครับที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะผมคอนโซลนะครับผมโอ้โหหรูหรามากนะผมสไตล์โคโรล่าอัลติสเลยนะผมเพราะว่าถอดแบบมาจากโคโรล่าอัลติสนะตัวนี้นะครับมีถุงลมแอร์แบ็กนิรภัยนะครับผมคู่หน้านะครับผมมีตรงนี้1ลูกนะครับผมแล้วก็มีฝั่งพวงมาลัย1ลูกนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะครับผมตัวนี้นะเครื่องเล่นวิทยุ CD MP3 นะผมสามารถเชื่อมต่อ USB ได้นะครับผมตัวนี้นะนี่นะ บอกเลยว่าโหยพร้อมเลยนะครับผมตัวนี้นะรองรับบลูทูธด้วยนะครับผมใครที่กำลังมองหารถใช้งานนี่ห้ามพลาดเลยคันนี้นะครับเป็นแอร์แบบ manual นะครับปรับอุณหภูมิที่มือนะครับตัวนี้เป็นเกียร์แบบ manual แบบ5 speed นะครับผมบอกเลยว่าโอ้โหรถพร้อมใช้งานเลยนะผมคันนี้นะครับผมปี 2015 นะครับรถวิ่งนะครับ 150,000 กิโลนะครับผมบอกเลยว่าไมล์จริงไมล์แท้ไม่มีการกรอมาอย่างแน่นอนนะครับผมสวยๆเลยนะผมคันนี้นะใครที่กำลังมองหารถยนต์ไว้ใช้ห้ามพลาดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับผมสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์แบบดีเซลนะครับผม Toyota Revo นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.4 นะครับผมแบบ 4 สูบ 16 วาล์วนะครับผม 150 แรงม้านะครับผมเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์แบบเดิมๆเลยจากโรงงานเลยนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้มี turbocharger ในตัวนะครับผมบอกเลยว่าให้อัตราการเร่งดีมากประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับผม Hilux Revo นะครับผมดูนะครับผม คานเดิมนะน็อตไม่ขยับเลยนะครับผมจุดแต้มจุด mark จากโรงงานครบเลยนะผมฝากระโปรงเดิม ตัวนี้นะครับมีระบบเบรกแบบ ABS นะครับป้องกันและล็อกขนาดเบรกนะครับเสริมแรงเบรกนะครับผมแล้วก็กระจายแรงน้ำมันเบรกครบเลยนะครับผมแผ่นเพจเดิมจากโรงงานมีอยู่ครบนะครับผมดูนะครับผมแผ่นกันความร้อนเนี่ยยังหนาๆแน่นๆนะครับบอกเลยว่ารถมันใช้งานคันนี้เนี่ยใช้งานไม่ช้ำเลยนะใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานในห้ามพลาดเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูราคาและโปรโมชั่นเจ้า Toyota Hilux Revo คันนี้กันครับสำหรับราคาและโปรโมชั่น Toyota Hilux Revo คันนี้นะครับบอกเลยว่าสุดแสนจะพิเศษมากๆนะผมเราขายกันวันนี้ราคาบอกเลยว่าคุณลูกค้าจะต้องร้องว้าวอย่างแน่นอนนะครับผมคือราคามันพร้อมที่จะให้คุณลูกค้าจับจองเป็นเจ้าของอย่างแน่นอนนะผมสำหรับคันนี้เราเปิดราคาเพียง 409,000 บาทเท่านั้นนะครับผมฟังไม่ผิดนะครับผม 409,000 บาทเท่านั้นถูกมากๆนะครับผม ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ไปเลยนะฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าได้รถปีใหม่ๆ แต่งครบๆออปชั่นเต็มๆนะครับผมสภาพสวยๆแบบนี้นะครับในราคาเพียง 49,000 บาทนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่ากว่านี้ไม่มีแล้วนะครับผมใครที่สนใจนะครับคุณรีบจองมาเลยนะครับราคานี้บอกเลยว่าไปไวอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับเจ้า Toyota Hilux Revo คันนี้นะครับผมใครที่สนใจนะครับอย่าลืม จับลืมจองนะครับสามารถจองได้เลยนะครับผมคันนี้นะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม add ไลน์มาได้นะครับหรือว่าจะโทรที่เบอร์ 0987464945 เพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขา1ยินดีให้บริการนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ปีใหม่ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ